พาเด็กน้อยไปตกปูก่อน สั่งอันฝอยทองกับไปก้อยสามกล่อง Sebastian, kan du hjelpe meg bære den? Og så vi skal bære den. Sofia, du må hjelpe mamma ปลาเข็ม คุทางเบิดตายะ vi skal nå.
Bare den.
ผู้สาวผู้บ่าวนะ สามสาวหนึ่งหนุ่ม สาวส่ำน้อยสาม บ่าวส่ำน้อยหนึ่ง ทีเลเซียได้แล้ว
Der igjen!
เออ เดี๋ยวก็มาแล้ว Vent litt เนี่ย
Jeg skal ikke miste telefonen nedi.
Ja da, du kan se på ni til ปลาเข็มนะ <laughs> เดี๋ยวรอก่อน อันนี้แหละทีเลเซีย skal dra นะ ของทีเลเซีย Vent ก่อน ทีเลเซีย เห็นปูบ่พี่น้องกำลังมา เห็นบ่ เออ
Jeg kommer nå.
Ja, kjem nå. เห็นปูบ่พี่น้องกำลังมา เห็นบ่ เออ
Jeg kommer nå.
Ja, kjem nå. ช้าๆ
Skal jeg dra nå?
Ja, dra sakte. Forsiktig. Ikke fort, ikke fort. Så du, vet du han der datt meg veldig fort.
Nå vil jeg bære den.
<laughs> เนี่ย ได้แล้ว ทีเลเซียได้แล้ว นี่ทีเลเซียเดียวได้แล้ว ได้ตู ได้ก่อนหมู่เลย
Nå skal jeg bære.
เด็กน้อยได้ปูแล้ว ยา เก่งจังเลย Flink. Ta hit til bøtte da. มาใส่คุถัง
Har vi tre krabber nå?
Ja, to. สองมั้งลูกใช่ไหม เอามาใส่คุถังก่อนโซเฟีย แล้วก็ไปเอาใหม่ เริ่มมาแล้วมันได้กิน ว่าแม่มากอะ จะงมหอยคือเก่านั่นแหละ หอยอันมื้อนี้ใส่บูทยาวมาเด้อ ลงได้เลิกเด้อมื้อนี้น่ะ น้ำกำลังขึ้น ปูก็บ่ทันได้หลายคักมันน่ะขึ้น
Nå får den kjæreste.
โอ้ย โซเฟียว่าได้แฟนแล้ว เป็นแฟนกันแล้วสองตัวแล้วซั่น
Mamma, mamma, kom, kom.
โอ้ยอะ
Til telefonen.
เฟียป้าเก็บบอกว่าอย่าไปทำมันอย่างนั้นเดี๋ยวมัน
Gå i havet og regnet.
คว่ำ ดูเฉยๆลูก ได้ไหม ไม่ได้
Kan jeg krabbe nå? Nei.
ก็ได้ไงก็มีอยู่อันนึงน่ะลูกที่เลเซีย นั่นอยู่ซี่ดาข้างๆหนูลูก ได้ไหมป้าเข็มลงเอาไหม
Nei, det er ikke krabbe.
เอาอะไรอะปลาหาสู ป้าเข็มมันเนื้อมันสูเอา ปู
Det er nå, så
ฝนตกลิ้นแล้ว
Ja.
แต่อันนี้ไม่อันตรายใช่ไหมทีเลเซีย
Du kan ta ned i krabben.
หายไม่ได้ค่ะวางตรงนี้ก็ได้ลูกให้ป้าเข็มดูหน่อย เดี๋ยวอีกจะฟอหลีใช่ไหมคะ
Da.
โอ้ยทำไมน่ารักจังเลยเอาไปทำอาหารได้ไหม <laughs> ทีเลเซียทำอาหารได้ไหม
Jeg vil leke med litt.
อันนี้ไม่อันตรายค่ะท่านอัน
Så dere er nesten så filmer den der,
พันนี่หรือชนิดนี่นะ แม่
det der bildet.
น้อยนะ บอกว่าฝนตกเมื่อกี้นี่ กลับบอพันทีเลเซียมาบอพัน วันนี้จะ กลับ
Jeg måtte brette opp genseren min.
แม่มาไป เบิ่งน้ำฝนก่อน โอ้ยฝนตกแต่ว่าก็เอ้าเอ้าเด้พี่น้องเอ้า บ้านเฮากับว่าเอ้าเฮ็ดเนาะ ฝนตก แต่ไม่หนาว เด้ปูได้หลายเลยได้เสียไปแกงเล่าอันนี้ งวดก่อนน่ะจิ้มไปฝากเจ้ งวดนี่สิแกงอีสานใส่ใบอีเลิศใบชะพูนะแม่อะไรลูก
Vi skulle hatt en sånn her genser for å bli varm.
อ่ะ
Skolegenser.
เอาฝอยทองซื้อกับอัน แม่ที่เลเซียไอ้ก้อยมาสาวอุดร สูในเจ้าของแห้งแห้งส่งกาแฟมาแล้วกาแฟดำมาสิมากินกับอันฝอยทองแซ่บๆว่าซั่นสิมากินเนี่ยเราเบิ่งเอากาแฟบ่ได้เอามาส่งใส่แก้วเรียบร้อยที่เจ้าเบิ่งเนาะไปแต่สั่งเนาะ <laughs> แต่สั่งเจ้าของแห้ง สิขึ้นไปเอาก็บ่ได้แล้วมันชัน เรือมาแล้วสิบ่ได้ยกอัน ไม้ตกปูขึ้นบ่เนาะบัดนี้ก็หันมันสิพัดไปเอ็มาเรือบอกมาแล้วหนูบอกเพื่อนหนูหน่อยว่าต้องทำยังไง กินก่อนเนอะมึงมีกาแฟกินที่เกาหุ่น
Er det mamma?
<laughs> เด้บักได้น้อยนั่นเมียนมารับกลับแล้วคนลงมาเมื่อกี้นี่ ไปลูกไปขึ้นไปเลยแม่ก็ใกล้แล้วนานที่เลเซียได้อีกแล้ว
Krabbe.
ครับแม่ปูสนอกลูก หนูพูดปูเป็นไหมที่เลเซีย ปู ปูไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์ ปู
B.
เออปูลูก
B.
ปี ได้บ่ค่อยหลายน้ำขึ้นแล้วก็เริ่มลงอีกแล้วเนี่ย
Den som du er da.
อันนี้ตัวบ่ค่อยใหญ่ช้าๆลูกช็อกตา เออ อย่าได้เว้นตลิดเออเดี๋ยวมันมาอีกลูกบ้านลงอีกปูน้อยเด้อนี่เห็นบ่ เก็บหอยอยู่เห็นปูน้อยพอดีนี่เด้ เอามันก่อน ใส่ตำมังฮือ มันดึง จับบอลนี่เนี่ย กระมังไปก่อน ได้อีกแล้วมองเกา ตัว น้อยๆ
Oi, det er minste krabba i hele verden.
<laughs> ทีเลเซียเก่งแล้วเนาะทีเลเซียหนูเก่งแล้วใช่ไหมคะ หนู เก่ง
Jeg er blitt 16. Jeg ble klipt 16 ganger en gang på skolen når vi var på tur.
อ๋อ
Og det gjorde vondt på samme finger.
เพิ่นเคยเฮ็ดอยู่โรงเรียนอยู่เพิ่นเลยเก่ง เทียลิเซียได้ดูดู มันเนี่ยกลับสมมันบ่จะกลับอีหลีเพราะมันเริ่มได้หลายแล้ว มันแล้วได้หกแล้วเหรอ ได้อยู่หมองเดียวนะหกตัวแล้วเด้อบ่แม่นว่า มานี่ได้หกตัวนี่ได้หมองเดียวนะหกตัวแล้วแม่เอ็มมาบ่มีเวลาถ่ายเก็บหอยอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวนึง เห็นบ่ มาโซเฟียหนูลงมาอีกสิ ยะ ลงมา ลงไปเลยเออเห็นบ่โซเฟียก็เริ่มอย่าทำแรงเอออย่าทำแรงสิลูกโซเฟียก็เริ่มโอ้ยนี่แม่ น้ำโอ้ทีเลเซียทีเลเซียได้ปูใหญ่พุ่นน่ะ <laughs> เรียกซื้อลูกซื้อหลานกับพิษไปแล้วเท่าไรแล้ว ได้กี่ตัวแล้วทีเลเซียหนูได้กี่ตัวแล้วลูก
Nå spiser jeg ikke.
12จำบ่
Hvor mange jeg fanga?
เท่าไหร่นะ
I alle fall over 10.
โอเวอร์ทีเออป้าเข็มก็ว่าหนูได้12 13 ตัวนั่นแหละ
I alle fall den der har jeg fanga. Den lille der.
เออ <laughs> ทำไมมันสิควม ให้ก้อยมาหลับที่เลเซียกลับแล้ว โอ้บ่ได้มันถืออัน ทางหอยเนาะเกรงใจมันไหมทางหอยมันหนักไหม บ่ได้ให้มันถือให้ <laughs> บ่ดอกเกรงใจ ไปลูกไปแล้วก็จะกลับแล้วมั้งนี่ที่เลเซียกลับแล้ว ปูได้หลายอยู่เด้
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาพบกับพ่อกับแม่เอ็มมา คลิปหน้าด้วยนะคะ
จ้านั่นแหละจ้าสำหรับคลิปนี้ก็พ่อทำนี้เลยนะจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อุ้ยใกล้เวลากลับบ้านแล้วสิกลับบ้านแล้วได้บัดนี้ ยุงหลายคักหินเฮิรนเห็นไหมเอาโซเฟียเราจะกลับบ้านแล้วลูก เฟียลาคลิปให้ป้าเข็มก่อน
สวัสดีค่ะ
เอาเอมม่าลูก
ดูมือสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เออไม่เป็นไรน้องพูดกัน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เห็นปะ ดี
Nej, nej, det är
<laughs> อัน
บายบาย บายบาย
เอ็มม่าพอไปแล้วหนูก็เปลี่ยนน้องมั้งนะมันหนักไปเดี๋ยวค่ะ